เอาละก็สวัสดีทุกท่านนะ ก็คงสงสัยว่าทำไมไม่เห็นคลิปอะไรเลยนะ ไม่ต้องสงสัยนะผู้ชมคือผม ผมเกลือนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ได้ภารกิจใหม่มานะผู้ชมน่าจะเป็นภารกิจที่ใช้ ใช้หาพวกกับไอ้นี่กับมันชื่ออะไรวะ พวกกับกระทะเออ ที่ขุดกับกระทะ ภารกิจคือหา ฟอชาร์ด สักอย่างน้ำแข็งนะ นั่นแหละคือภารกิจนะผู้ชมซึ่ง ไม่มาสักที เขาไม่ยอมออกสักทีอ่ะ นี่นะผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้ว สักอันหนึ่งเนี่ย ผมว่ามันต้องเป็นแรงหนึ่งแน่นอน ผมกลัวมันจะเป็นอันนี้ เอ้ยผมกลัวมันจะเป็นอันนี้แต่ถ้าเป็นอันนี้ ฟอสชาร์ดคือนี่คือมันจบแล้วท่านผู้ชมจบแล้วตรงนั้น มันจบแล้วกวงเกลือของผมไม่เคยเข้าใครออกใคร ขายให้หมดไม่มีประโยชน์อะไรที่จะเก็บไว้ตอนเนี้ย อืมก็นั่นแหละท่านผู้ชมนะผมก็แค่มาบอกไว้นะที่หายไปเพราะมันเกลือนั่นเองนะท่านผู้ชมมันไม่ยอมออกมาให้ผมสักที ถ้าตอนไหนที่มันออกมา ทุกท่านก็คงเห็นผมกลับมานะท่านผู้ชม ทำใจหน่อยเดี๋ยวช่วงเดี๋ยวหา หาแบบทำคลิปใหม่แล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ไม่ไหวจริง มาถ่ายเพราะความเกลือนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกดวงตัวเองล้วนๆท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ อ่านมาแป๊บเดียวเอง แต่มันไม่ไม่ไม่มีอะไรจริงหรอกท่านผู้ชม คือมันทำอะไรไม่ได้อะโอ้โหไม่รู้จะทำไงอะท่านผู้ชมที่ขุดอะไรก็ ตอนนี้ก็คือมันก็ตันแล้วของตอนเนี้ยที่ทำได้เพราะว่ามันซื้ออะไรไม่ได้แล้ว อ๋อถ้าใครหาภารกิจของพิกเดดดิ้งนี่คือคนนี้นะท่านผู้ชม คุยกับคนนี้เขาจะถามว่าต้องการที่จะใช้ Forge Shard นะ แลกกับ ไป trade กับเขาไหม ก็ถ้าเราคิดว่ามันแฟร์เราก็ตอบรับมามันก็จะได้ quest มันนะท่านผู้ชม จบละแค่นี้แหละหมดละไม่มีอะไรเลย ขนาด exotic กันก่อนกูยังไม่ได้เลย เนี่ย เพราะนั่นเนี่ย exotic อันนี้ยังไม่ได้เลยตัวนี้คงไม่ต้องหวัง ต่อไป ชีวิตเนี่ย สิ้นแล้ว เอาละ มาแค่นี้แล้วกันนะท่านผู้ชมแค่มาอัปเดตไว้ว่าทำไมถึงไม่มานะเดี๋ยวจะสงสัยว่าผมทิ้งไปแล้วหรือเปล่าหายไปอีกแล้วหรือเปล่าเปล่านะท่านผู้ชมมันเกลือนะ เกลือเอง เกลือไม่เข้าใครออกใครจริงๆบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่